สวัสดีครับ
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์อาหารเป็นพิษคือราศี
วันนี้ มีของเล่น แบบเล่นไปเรื่อยอะ ไปซื้อมานานแล้วตั้งแต่คลิปกินมาม่าเกาหลี
มีคนตอบถูกนะครับ
อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ เป็นที่เป่าลูกโป่ง
สิงห์ครับ เรื่องของอาหารเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังในทุกราศีอยู่แล้ว แต่ราศีที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษได้แก่ชาวราศีสิงห์เพราะอะไร
เสียงดังมาก
เพราะมีดาวศุกร์โคจรเป็นมรณะ ลองเรียนนี้ครับ ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งราศีคือตำแหน่งศีรษะอย่างราศีสิงห์เนี่ยนะครับ
แองกี้เบิร์ด
สิงห์ก็คือตำแหน่งศีรษะของคนเกิดราศีสิงห์พอเป็นราศีกัน
แตกแล้วแตกเลยใส่ไม่ได้อ้าย
ราศีกันก็คือตำแหน่งคอของชาวราศีสิงห์เหมือนกันนะครับพอไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับจากหัวจดปลายเท้าเนี่ยพอตำแหน่งราศีกุมราศีมีนเนี่ยมันกลายเป็นตำแหน่งช่องท้องระบบภายในของชาวราศีสิงห์ คือเป็นจุดของร่างกายเมื่อเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นตำแหน่งท้องและระบบภายใน
อย่างเงี้ย
หากมีดาวศุกร์กระทบจะส่งผลต่อการเจ็บไข้ได้ป่วยในประมาณเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยดาวศุกร์หรืออาหารหรือของกิน
ทางมัดเอาไว้
ของสวยงาม อยู่ในตำแหน่งราศีมีนเป็นมหาอุดก็มีเกณฑ์ป่วยหนัก
วันนี้ก็มา เล่นไปเรื่อย
มีโอกาสจะรับประทานอาหารแล้วเป็นพิษเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จึงต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินในช่วงประมาณเดือนมกราคมปลายเดือนถึงเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนอาหารต้องสะอาดปลอดภัยอย่างนี้เป็นต้นครับเอาละครับ
เล่นไปเรื่อยนะคะ
ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์พยากรณ์นี้ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์อาหารเป็นพิษได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ
คือคือคุณกินอาหารแบบไหนทั่วไปแล้วอะ
จริงๆก็กินเยอะแล้วค่ะ
กินผัก กินผัก แล้วอาหารที่ผักก็
ค่ะ
กินนะ อ่านี่แค่ระวังเรื่องช่อง
ผักดองของผักดอง
ผักดองไหมผักดอง
ไม่ชอบเลยค่ะชอบทานอาหารเผ็ด
เนะ
อะไรที่มัน
ใส่แล้วทุกคน
โง่ๆอ่ะพี่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใส
โง่โง่หันไปทางคุณหนูแหม่มได้ไหมครับ
ง่ายๆ
เจอดู
ง่ายๆ
ดู
ง่ายๆง่ายๆ
ค่ะ
ดูดู
ไข่เจียวหรืออาหารที่ไม่ต้องเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
อ่าใช่ค่ะ
ดูดู
ต้องไม่ผักด้วย
ไม่ผักค่ะ
เพราะเมื่อกี้ ทักว่าจะเป็นช่วงปลายมกราถึง
โน
กุมภาทั้งเดือน อาจจะเป็นช่วงวาเลนไทน์ไปกินอะไรสำแดงก็ได้ค่ะ
ครับ บ้านใหญ่ไม่คนกินก็อีก
แพลนจะไปไหนมี plan จะไปไหนวาเลนไทน์อ่ะเล่ามา
ไม่มีค่ะ
แล้วมีลูกแล้วคุณมีลูกแล้ว
เห็นแองกี้เบิร์ดไหม
ลูกผู้จัดการ
ก็เหมือนลูกเรา
ตัวเองเป็นลูกเรา
ใช่ค่ะ
เออ
ตอนแรกอยากมีนะคะแต่ว่าพอมีลูกได้แล้วจบแล้วค่ะ
ลอยแล้วลอยแล้วโอ้ลอยแล้ว
อยากอยาก
ก็เป็นเพื่อนพี่ไง
มันทำไมมันมาเกี่ยวอะไรกับเราทำไมเราถึงคุยกับเขาได้ครับผม
ก็ก็สนิทกันนะคะ ค่ะก็คุยกันค่ะ
ไม่มีอะไรมากมาย
นี่ก็มาเล่นไปเรื่อย
เราก็นึกว่าจะมีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแล้วหนูไลน์บอกพี่
มาเล่นไปเรื่อย
เอ็ก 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 แอลมุมมองความ
ขอเสียง
ความกังวลยังไง
ตอนนี้เหรอคะ
โอเคทีวี
ที่คงอาจจะมีต่องาน
รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นของชีวิตเลยอะค่ะ ถ้าในเรื่องของแบบคู่ครองหรืออะไรอย่างนี้นะ มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ ถ้าช่วงนี้นะรู้สึกว่ายังยังไม่ใช่ช่วงที่แบบจะต้องมีหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไปเรื่อยขอจบเพียงเท่านี้
ไม่มีความรู้สึกว่าแบบหิวหรืออะไร
ดีใจ
สวัสด
ดีใจที่เห็นน้องแข็งีแรงเออเข้มแข็งแบบนี้อ่ะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
no no no.
ระวังเรื่อง
ค่ะ
อาหารการกินเรื่องท้องนี้เท่านั้นเองขอบคุณแตงโมครับผม จากช่วงนี้ก่อนติดตามนะคะ
ครับผม
น้องเพชรและน้องปั้นจันกับช่วงหน้า
สีครับสักครู่เดียวครับ